ปลาครับผม โอ้โห 7 กิโลครับผม 7 กิโลครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เกือบ 3 โมงครับ บ่าย 2 โมง 44 วันนี้ผมพามาตกปลานิลหมายธรรมชาตินะครับ โดยผมจะใช้อาหารปลาดุกนะครับ แช่น้ำแล้วก็ทำการขยำให้มันเหนียวนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้างในด้วยขนมปังนะครับ วันนี้ผมจะใช้แบบนี้ครับ ผิดถูกไม่รู้นะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยครับ เกี่ยวเป็นตุ้งติ้งสองตา มีขนมปังอยู่ด้านในนะครับ ข้างนอกนี่เป็นอาหารปลาดุกนะครับ ยังไม่ได้ตั้งทุ่นเลยครับ เดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมเอาเศษอาหารปลาดุก เอ้ยไม่ใช่เศษครับ เอาอาหารปลาดุกหว่านไว้พักหนึ่งแล้วครับ มาครับ ลองดูครับ ไม่ได้อ่อยนะครับ เพราะว่ามาตกดิบๆครับ แค่เอาอาหารปลาดุกหว่านลงไปครับเมื่อกี้ มาลองดูกันครับ อาหารปลาดุกตกปลานิลครับ ร้อยครับ มาลองดูกันครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทุ่นมันถึงพื้นหรือเปล่านะครับ ฝนตกหนักมากครับเมื่อคืนแล้วก็เมื่อวานครับ น้ำขึ้นเยอะเลยครับนี่มีปลาเล่นเหยื่อแล้วครับ เริ่มมีปลามาเล่นเหยื่อแล้วครับ ทุ่นมีขยับนะครับ เดี๋ยวเราเอาอาหารปลาดุกหว่านลงไปอีกครับ รอครับ มีปลานิลตัวใหญ่มากครับ อยู่ผิวน้ำมันดำๆครับเดี๋ยวจะตั้งทุ่นให้ตื้นดูนะครับ นี่ครับตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวเกือบ2 กิโล ต้องตั้งทุ่นตื้น ผิวน้ำเลยครับ ตัวใหญ่จริงครับเกือบ2 กิโลครับผม ผมไม่กล้าเอากล้องออกไปนะครับเพราะว่า กลัวว่าช่วงที่ปลากินเหยื่อคันนี้เดี๋ยวจะกลับมาถ่ายไม่ทันนะครับ ทุ่นจมไปแล้วครับ ทุ่นจมไปแล้วครับ อยู่ตรงนี้แล้วครับ ฝนก็มาครับผม โอ้ขาด ขาดครับ ตัวใหญ่มากครับเกือบ3 กิโลครับผม มาไปแล้ว ขาดเฉยครับผม ขาดเลยครับนี่ ใจเต้นตุ๊บๆเลยครับ เสียดายปลาครับไม่รู้จะรอดไหมครับกินเบ็ดเข้าไปนะครับถ้ารอดก็โชคดีครับ ป้าไปแล้ว เสียหายเลยครับ นี่ปลาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ อยู่ตรงนั้นครับ ตรงนั้นครับ มันฟองฟอดเลยครับ ผมดูอีกทีเมื่อกี้ ผมไม่แน่ใจว่าปลานิลไหมครับ หรือปลาแรดครับ เพราะว่าตรงส่วนปากเนี่ยครับ เป็นสีแดงหมดเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นสีดำนะครับ น่าจะเป็นปลาแรด ถ้าปลานิลนี่ไม่น่าขาดนะครับ เพราะขาดเป็นรอยฟันเลยครับผม ตอนนี้ผมไม่มีทุ่นแล้วนะครับ ผมก็เลยใช้ผูกตะกั่วแล้วก็หย่อนเอาอย่างนั้นแล้วครับ ทุ่นหมดครับ ผมกลับบ้านไปเอาคันเบ็ดคันใหม่มาแล้วครับ คราวนี้ผมใช้สปินนิ่งนะครับ เมื่อกี้ผมถามที่บ้านดูเขาบอกว่าน่าจะเป็นปลาแรดนะครับ ถ้าปากเป็นสีแดงอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าส่วนปากนี่จะเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ มาลองดูใหม่ครับ เมื่อกี้จิตตกไปแล้วครับ ทำไมครับ เอาสู้กันอีกสักตั้งครับ หลุด หลุดครับ ว่าไปแล้ว หลุดเฉยครับ อะไรกันคราวนี้ หลุดอีกแล้วครับ ฝนตกแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยกลับมาใหม่นะครับ มาดูหมายนี้อีกทีครับ โอ้ สวัสดีครับ วันนี้วันที่2นะครับ ผมกลับมาหมายธรรมชาติหมายนี้ใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมเอาอาหารปลาดุกหว่านไปแล้วครับ แล้ววันนี้ผมติดไส้เดือนมาด้วยนะครับ แล้วก็ผมเห็นมีปลาสลิดขึ้นด้วยครับ ก็เลยลองเอาคัน 5 เมตรมาดูครับ ตกไม่เป็นนะครับปลาสลิด แต่อยากตกดูครับ แล้วก็เอาคันสปินนิ่งมาครับผม เดี๋ยวคันสปินนิ่งนี่จะเกี่ยวไส้เดือนสลับกับอาหารปลาดุกนะครับ เรามาลองใส่อาหารปลาดุกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็สลับกันไปเรื่อยๆ มาดูครับ วันนี้เราจะได้ปลาไหมครับ วันแรกเราพลาดไปแล้วนะครับ ฝนตกทุกวันครับผม เพิ่งแล้งวันนี้แหละครับ มีแดดครับผม มาครับลองดูครับ ต้นปลาสลิดครับผม ผมอยากตกปลาสลิดมากเลย เดี๋ยวผมลองเกี่ยวตกปลาสลิดดูก่อนนะครับ ใช้อาหารปลาดุกเนี่ยครับ แต่เบ็ดผมใหญ่ไปหน่อยนะครับ ตามันใหญ่ไปนิดนึงครับ ปลาสลิดดูก่อนครับ ลองดูครับ ปลาสลิดขึ้นเยอะมากเลยครับ เงียบครับ เดี๋ยวตีคันสปินนิ่งเกี่ยวอาหารลองดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยสลับกับไส้เดือนนะครับ ลองดูครับ เหยื่อหมดแล้วครับ เหยื่อหมดแล้วครับ อยากตกปลาสลิด โอ้โห ไม่ใช่ปลาสลิดแล้วครับ ตัวแรกเป็นปลาเกล็ดขาวนะครับไซส์สวยเลยครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ อ้วนตุ๊บเลย นี่ครับผม สวยงามครับ เห็นไหมครับ อ้วนตุ๊บเลย <laughs> สวยสวยสวย นี่ ตัวสวยมากครับ สวยงาม มาแล้วหนึ่งแต้ม คันสปินนิ่ง เดี๋ยวผมจะลองตั้งทุ่นให้ตื้นครับ แล้วตีไปชายป่าจูดตรงนู้นดูครับ ตั้งทุ่นให้ตื้นเลยนะครับ เกี่ยวไส้เดือนสัก2ชิ้นดูครับ ผมจะตีไปแนวป่าตรงนู้นเลยครับ มันอยู่แนวป่านู้นครับ ลองลุ้นดูครับ ไส้เดือนร้อนครับผม ทุ่นขยับครับ ทุ่นขยับครับผม ปลาครับ ปลาครับผม โอ้โห โอ้ สุดยอดครับ โอ้ ปลาแรดครับผม บ้าไปแล้ว โอ้ เกือบ 5 กิโลครับ โอ้ บ้าไปแล้ว โอ้โห นี่ครับ ปลาแรดครับ บ้าไปแล้ว ไป กับเบ็ดเบอร์ 7 นะครับ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ปลาแรดครับ ปลาแรด ปลาแรดใหญ่มากครับ นี่ครับ สาย PE 8 นะครับ โอ้ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ ใหญ่จริงครับตัวนี้ 7 กิโลครับผม 7 กิโลครับ นี่ครับ มาไปแล้ว นี่ครับ ปลาแรด 7 กิโลครับผม ว่าไปแล้ว เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยครับ 7 กิโลครับ กับเหยื่อไส้เดือนครับผม กลับแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ นี่ครับ ใหญ่มาก โอ้ ใหญ่มากครับตัวนี้ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย